สวัสดีค่ะ แบงค์นะคะ วันนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อันนี้ก็เตรียมของเสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่นึ่งข้าวนะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะว่ามันครึ้มยังไง ค่ะ อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยๆ ไม่หน่อยละค่ะ เยอะๆเลย มืดครึ้มมากนะคะ พี่ๆถามมาเยอะมากเลยนะคะว่า เมื่อเช้าใส่บาตรที่ไหนนะคะ เมื่อเช้าใส่บาตรที่บ้านของก๊อฟนะคะ อยู่ที่นาแกนะคะ อันนี้เราก็อยู่บ้านกันนะคะ ก๊อฟก็ซ่อมไฟอยู่ค่ะ จะดึงไฟมาตรงที่ล้างจานให้แบงค์นะคะ จะได้ง่าย เพราะว่าเราล้างถ้วยล้างชามข้างนอกนะคะ ล้างของขายกันข้างนอก จะได้ไม่เข้าไปเลอะในบ้านนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสระที่เราปลูกปลา ที่เราเลี้ยงปลากันนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้กัน นี่ก็เยอะ อันนี้ก็บ้านของเรา นู่นช่างไฟอยู่นู่น อันนี้ช่างไฟเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ เราเตรียมไก่หมักไก่เสร็จหมดแล้วเหลือแต่ขึ้นรถไป เอาสายนี่เหรอ อ่ะ อันนี้ช่างไฟเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนต่อนี่เนาะ ต่อหลอดไฟไปอีกที่หนึ่งนี่ค่ะ อันนั้นร้านค้าของเรา อันนี้มืดครึ้ม ฝนน่าจะไม่ค่อยตกมั้ง <laughs> ฝนตกแล้วนะคะ เก็บผ้าก่อนนะจ๊ะ ฝนตกแล้วนะคะ นี่นะคะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วไม่รู้ว่าจะหยุดทันแบงค์ไปขายของไหมนะคะ ยังไงก็ไปขายเหมือนเดิมค่ะ แดดออกฝนตก ยังไงแล้วก็ไปขายเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ